ก่อนที่จะมาถึงปัจจุบันเบนแท้งลูกไปคนหนึ่ง
หู
ใช่
อายุเท่าไหร่ครับ
จริงๆแท้งคนสองคนด้วยซ้ำ แต่ว่าที่หลักๆที่รู้สึกเศร้าก็คือ แท้งในวันที่เราสามารถที่จะให้กำเนิดเขาได้แต่ว่า เรามาโทษตัวเองว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเรา ยกของหนักหรือเปล่า ทำนู่นทำนี่หรือเปล่าแล้วทำไมถึงเราให้กำเนิดลูกเราที่เขากำลังจะมาไม่ได้ค่ะ
ความรู้สึกมันเป็นไงเราโทษตัวเองว่ายังไงครับ
เขามาแล้วแล้วเราไม่พร้อมหรือเปล่าร่างกายข้างในเราไม่พร้อมที่จะดูแลเขาหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ก็รู้สึกโทษตัวเองในจุดจุดหนึ่งด้วยแล้วก็บวกกับ ตอนที่ไปโรงพยาบาลไปคนเดียวด้วย
การที่เรา มีน้อง
ค่ะ
แล้วเราเสียเขาไปแล้วเราไปโรงพยาบาลเพียงคนเดียวเหตุเกิดเพราะอะไรทำไมเราถึงไปคนเดียวครับ
ค่ะ วันนั้นเลือดออกแล้วก็รู้สึกแบบไม่สบายรู้สึกแบบเลือดออกแล้วรู้สึกไม่สบายท้องรู้สึกเหมือนแบบหน่วงๆปวดๆไงไม่รู้แล้วก็โทรบอกพี่ปอว่า เลือดออกนะอะไรเงี้ยเขาบอกทำยังไงอะไรเงี้ยบอกเดี๋ยวกำลังจะไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยในสถานการณ์นั้นแล้วเราก็ต้องไปเผชิญสถานการณ์ที่แบบ รับมือคนเดียวทั้งที่เบนคิดว่าเบนรับมือได้เพราะว่าเบนเลือกตัดสินใจที่เบนจะไปโรงพยาบาลเอง
ครับ
คนเดียวแต่ว่าพอไปถึงจุดนั้นจริงๆมาฟังผลหมอจริงๆว่าเขาไม่อยู่แล้ว มันเป็นแบบคำตอบที่เศร้า แล้วก็รู้สึกว่าแบบสูญเสียค่ะเราต้องรับเรื่องราวเองคนเดียว
หนักนะ
ใช่
สิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้คืออะไร
ความแข็งแกร่งมั้งคะแล้วก็ความไม่แน่นอนในชีวิต
สำคัญคือถ้ามีเรื่องราวเกิดขึ้นมาเราต้องรับกับมันให้ได้ในทุกเรื่องเพราะชีวิตหลายครั้งก็ไม่ได้ง่ายกับเราทุกครั้ง
ใช่ค่ะอย่างหนึ่งที่อยากให้มีก็คือต้องมีสติ ใช่